สวัสดีครับ วันนี้ YouTube มีฟีเจอร์ใหม่มาให้ทดลองทดสอบกันเล่นอีกแล้วครับ นั่นคือคุณสมบัติบีบเพื่อซูมเข้าและออกสำหรับวิดีโอที่เล่นบนสมาร์ทโฟน ให้เราขยายการแสดงวิดีโอได้สูงสุดถึง 8 เท่า อยากซูมดูตรงไหนในหน้าจอวิดีโอทำได้ง่ายๆแล้วครับ โดยเปิดให้ผู้สมัครใช้บริการ YouTube Premium ไปลองใช้งานกันได้ฟรี วิธีเปิดใช้งานคุณสมบัตินี้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ YouTube Premium ก็ง่ายมากครับ ให้เปิดแอป YouTube ขึ้นมา แตะรูปโปรไฟล์ของเรา ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะการตั้งค่า ในรายการตั้งค่า แตะลองใช้ฟีเจอร์ใหม่ เลื่อนหน้าจอไปที่หัวข้อพร้อมใช้งาน เพื่อนๆจะเห็นฟีเจอร์ใหม่ชื่อบีบเพื่อซูม ให้แตะลองเลยเพื่อเปิดใช้งานได้เลยครับ เมื่อเปิดใช้งานแล้วจากนี้ไปเมื่อดูวิดีโอแบบเต็มจอในแนวนอน ถ้าต้องการขยายการเล่นวิดีโอก็ง่ายมากครับ แค่แตะ 2 นิ้วบนวิดีโอแล้วบีบเข้าหรือกางออก สามารถขยายได้สูงสุดถึง 8 เท่าเลยครับ อยากซูมดูส่วนไหนของวิดีโอก็ทำได้ง่ายๆทันที เมื่อซูมแล้วเพื่อนๆยังสามารถแตะแล้วลากบนหน้าจอเพื่อเลื่อนดูส่วนต่างๆได้อีกด้วยครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ YouTube Premium แต่ยังไม่เห็นคุณสมบัตินี้แสดงขึ้นมา ให้ลองลบแอปแล้วติดตั้งใหม่ดูนะครับ ถ้ายังไม่เห็นต้องรอให้ทาง YouTube อัปเดตให้อย่างเดียวเลยครับ เพื่อนๆลองใช้งานแล้วชอบหรือไม่ชอบ คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ